เรามีเงินสดสำรอง หกถึงสิบ เดือน หลังจากนั้นเราควรเก็บเงินสดในแต่ละเดือนกี่เปอร์เซ็นต์ดีครับ ที่จริงแล้วเนี่ยพอเราเก็บเงินสะสมเป็นเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินได้แล้ว หกถึงสิบ เดือน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ยังสามารถเก็บเป็นเงินสดได้นะครับ ถ้าเรายังไม่มีโจทย์ว่าจะเอาเงินไปทำอะไร ก็ไม่ต้องรีบร้อนเพียงแต่ว่าเราแยกตะกร้าออกมาให้ชัดเจน ความหมายคือไอ้เงิน หกถึงสิบ เดือนของคุณเนี่ยอาจจะอยู่ในบัญชีที่ชื่อว่าบัญชี A อ่ะธนาคาร A แล้วกัน แล้วไอ้ตัวนั้นเนี่ยคุณก็จะยังไม่ใช้มันไม่แตะมัน เว้นเสียแต่ว่าเมื่อไหร่มีเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น ตกงานรายได้ลดหรือมีความจำเป็นต้องใช้เงิน เพราะฉะนั้นไอ้อันเนี้ยบัญชี A อันเนี้ยเป็นบัญชีฉุกเฉิน ไม่ฉุกเฉินไม่ไปแตะ หลังจากนั้นคุณเก็บครบ หกถึงสิบ เดือนในบัญชี A แล้วได้เงินมาออมออมออม ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าจะเอามันไปไว้ไหน คุณก็อาจจะเปิดบัญชี B เป็นบัญชีพักมันไว้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยจัดสรรมันไปลงในสินทรัพย์ตามวัตถุประสงค์ของคุณอีกทีหนึ่ง อย่าไปกังวล อย่าไปวอรี่ว่ามันจะต้องกี่เปอร์เซ็นต์นะนะครับนะเพราะว่าถ้าเรามีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว ที่เหลือก็คือถ้าความหมายตรงนี้คือนอกเหนือจากเงินกินใช้ในแต่ละเดือนนะ ถ้าคุณมีตัดกินใช้เรียบร้อยแล้ว คุณจะมีมันกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ แล้วค่อยผันมันไปเป็นสินทรัพย์ตัวอื่นๆทำได้หมดเลยนะครับอ่าไม่มีปัญหาคือไม่ต้องไปติดมากอะบางทีผมอะเฉยๆว่าเวลาเห็นนะฮะกูรูหลายคนก็จะบอกเลยว่า จะต้องมีเก็บในนั้นกี่เปอร์เซ็นต์เก็บในนี้ห้าเปอร์เซ็นต์เก็บในนี้สิบเปอร์เซ็นต์อายุเท่านี้ควรจะมีหุ้นเท่านี้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรล่ะวอร์เรนบัฟเฟตแปดสิบกว่าเก้าสิบเขายังมีหุ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะถ้าเขารู้ว่าเขากำลังจัดสรรเงินอะไรของเขายังไงอยู่เนี่ย มันไม่จำเป็นที่มันอันนั้นมันอาจจะเป็นเกณฑ์มาตรฐานเรียกว่ามาตรฐานหรือเปล่าวะผมก็ไม่เห็นว่ามันจะต้องทำตามนั้นน่ะนะฮะคือพูดไปแล้วก็เหมือนกับว่าไอ้โค้ชมึงอ่ะมึงตอบไม่ฟันธงเหมือนเขาเขาตอบเลยฮะคนสามสิบสี่สิบเนี่ยควรจะมีหุ้นสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนอะควรจะมีตราสารหนี้สักเท่าไหร่มึงก็ไม่เคยฟันธงอะไรเลยก็กูไม่รู้ไงว่าแต่ละคนแม่งหนึ่งคือแม่งรู้เรื่องในการลงทุนแค่ไหนหรือเปล่าวะถูกไหมแม่งไม่รู้เรื่องมึงบอกไปให้เขาใส่หุ้นเยอะๆได้ยังไงแม่งก็ตายห่าขึ้นมาสองใช่ไหมแต่ละคนมันมีวัตถุประสงค์ตรงกันที่ไหนคนอายุสามสิบสี่สิบแม่งต้องมีวัตถุประสงค์เดียวกันเหรอถูกไหมเออเพราะฉะนั้นผมเป็นคนอย่างนี้แหละผมไม่ค่อยเชื่อว่าต้องจัดต้องนี้กี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ขอให้ไอตัวสำคัญสำคัญอย่างเช่นเงินสำรองหกเดือนเราโอเคแล้วโอเคสบายใจถูกไหมฮะนอกเหนือไปจากนี้คุณจะมีกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้คุณจะร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนก็ได้ฮะเพราะว่ากูยังไม่รู้จะเอาไปไว้ที่ไหนถูกไหมฮะไอ้พวกที่ไม่รู้เรื่องก็จะมาบอกอะไรเงี้ยการเก็บเงินไม่ได้เงินสดสุดท้ายก็จะแพ้เงินเฟ้ออ้าวไอ้ห่ากูยังไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนไงเงินเฟ้อกินเป็นประจำปีละประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อกิน สองเปอร์เซ็นต์ มึงลงทุนโง่ศูนย์เลยห่า เหมือนมึงไม่ต้องผลักไม่เอาเงินเฟ้อมาผลักเขามากให้เขาใจเย็นๆค่อยๆคิดมีเวลา ถูกไหมฮะ เออแม่เงินเฟ้อกิน หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นี่แม่งเครียดถูกไหมต้องรีบผลักไปลงทุนแล้วก็ชิบหายขึ้นมา แม่งหายมากกว่า หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า กฎระเบียบอะไรต่างๆที่มันเป็นเกณฑ์อ่ะมันเป็นแค่คำแนะนำคุณลองฟังแล้วให้จัดให้มันเหมาะกับตัวคุณนั่นคือสำคัญที่สุดนี่คือคนที่มีความรู้การเงินแม่งเป็นแบบนี้ นะครับอ่า